สวัสดีค่ะ มาเปิดประตูสู่พิพิธภัณฑ์เมืองนครศรีธรรมราช ซึ่งเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านประวัติศาสตร์เมือง วัฒนธรรม ประเพณี และศาสนาของเมืองนครนะคะ เดี๋ยวมาร่วมทำกิจกรรม Walk Rally ที่พิพิธภัณฑ์เมืองกันค่ะ กิจกรรม Walk Rally รับใบคำถามเพื่อหาคำตอบที่มีอยู่ในพิพิธภัณฑ์ ทั้งในรูปแบบ QR Code ใช้โทรศัพท์มือถือสแกนเพื่อหาคำตอบ และจากบอร์ดนิทรรศการ ท่านจะได้สาระความรู้เกี่ยวกับเมืองนคร ควบคู่ไปกับความเพลิดเพลินในการชมพิพิธภัณฑ์ อาคารวีระไทยภายในจะมีเรื่องราวการนำเสนอเพื่อตอบคำถามว่าทำไมชาวต่างชาติจึงรู้จักเมืองนครหรือตามพอลิง สรุปได้ว่า เมืองท่าค้าขาย ขนถ่ายสินค้า ศูนย์เผยแพร่พระพุทธศาสนา อันยิ่งใหญ่ พระเจ้าศรีธรรมโศกราชประสาทโดยธรรมนำเกรียงไกร รวม 12 เมืองมาไว้เป็นบริวาร อาคารเทิดไท้ราชินี แหล่งค้าขายเครื่องเทศเขตทะเลใต้ ศูนย์หลอมรวมความศิวิไลทางศาสนา วิถีชีวิตกิจกรรมนำชีวา เหตุการณ์ที่ควรค่าแก่การจำ ทั้งหมดนี้เป็นนิทรรศการที่จัดแสดงอยู่แล้ว พิพิธภัณฑ์เมืองนครศรีธรรมราช จัดกิจกรรม Walk Rally เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว เป็นการกระตุ้นและดึงดูดผู้มาเยี่ยมชมในรูปแบบของครอบครัว เป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีให้แก่ครอบครัว และประชาชนทั่วไป รวมทั้งนักเรียนและนักศึกษา เมื่อคณะเข้าชม ได้ตอบคำถามกิจกรรม Walk Rally ถูกต้องครบทุกข้อแล้ว สามารถนำแลกรับของรางวัลที่พี่ๆจากพิพิธภัณฑ์เมืองนครศรีธรรมราชได้เลยนะคะ